สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเปิดโรงเรือนรวบรวมพันธุ์พืชพระราชทานสิริวัณณวรี Botanical Garden ณ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ได้พระราชทานพันธุ์พืชและอุปกรณ์การเกษตรต่างๆ แก่มูลนิธิโครงการหลวงโดยได้นำพันธุ์พืชพระราชทานไปปลูกทดสอบในพื้นที่ปฏิบัติงานของมูลนิธิโครงการหลวง ห้า แห่งในจังหวัดเชียงใหม่ และรักษาพันธุ์ส่วนหนึ่งไว้ที่ศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพทางด้านพืช มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผลทดสอบการปลูกและขยายพันธุ์พืชหลายชนิดสามารถเพิ่มปริมาณพันธุ์พืชได้จำนวนหนึ่ง จึงนำไปรวบรวมไว้ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง พร้อมดำเนินการก่อสร้างโรงเรือนเพื่อเป็นแหล่งรวบรวมและจัดแสดงพันธุ์พืชเขตหนาว ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญให้กับนักเรียนนักศึกษา เกษตรกร และประชาชนที่สนใจได้ชมความหลากหลายของพันธุ์พืชสายพันธุ์ต่างประเทศที่ได้รับพระราชทานกว่า สี่สิบ สายพันธุ์ แบ่งเป็น สี่ กลุ่มได้แก่กลุ่มไม้ผล สี่ ชนิด ห้า สายพันธุ์ กลุ่มพืชผัก สิบสอง ชนิด ยี่สิบเจ็ด สายพันธุ์